คิ้วมันจะดู คิ้วใครแบบตกๆอ่ะปวดหัวคิ้วเยอะๆ มันจะช่วย maintain ผิวเราได้ดีมากค่ะทำให้ผิวเราเนี่ย smooth ขึ้นทุกคนหลังทำเลยนะ แล้วก็ช่วยทำให้สกินแคร์ซึมลงสู่ผิวได้ดี ช่วยคงสภาพใบหน้าค่ะ ไม่ให้หน้าเราคล้อยง่ายนะคะ ลูดโค้งเรายกขึ้นจากมุมปากไปจนถึงหน้าใบหูแบบนี้นะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากกัวซาหน้า แต่ว่าไม่กล้าเริ่มที่จะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม อาจจะ กลัวว่ากัวซาเนี่ยทำแล้วอาจจะไม่เห็นผล หรือกลัวว่าทำแล้วกลัวทำแบบไม่ถูกวิธีนะคะ คลิปนี้นะคะส้มจะมาแชร์วิธีและเทคนิคการกัวซาใบหน้าด้วยตัวเองแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักกัวซามาก่อน ก็สามารถทำได้อย่างง่ายๆ ด้วยตัวเองได้ที่บ้านนะคะ อย่างแรกนะคะ คุณต้องมีสองอย่างค่ะ แผ่นกัวซาค่ะ ที่เป็นหินธรรมชาติหรือวัสดุใดก็ได้ รูปทรงก็แล้วแต่ที่เราชอบเลย อย่างที่สองก็จะเป็นน้ำมันนวดหน้า เป็น oil นวดหน้า หรือเป็นครีมนวดหน้าหรือมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้ค่ะ ก่อนที่จะไปกัวซาใบหน้าพร้อมๆกันส้มฝากไว้ สาม ข้อค่ะ หนึ่ง ขณะที่เรากัวซานะคะ ห้ามหน้าแห้งเด็ดขาด ต้องมีผลิตภัณฑ์อยู่บนบริเวณใบหน้าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นครีม oil หรือว่ามอยเจอไรเซอร์ที่คุณใช้นะ และในขณะที่เรากัวซาไปถ้าผิวแห้งให้เติมผลิตภัณฑ์ทันที อย่าทำไปแบบว่าในขณะที่ผิวแบบมันแห้งเราก็ขูดลูดผิวไป ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ ข้อที่สองค่ะ ไม่ลงน้ำหนักแรงจนเกินไป เวลาที่เราใช้กัวซากับบริเวณใบหน้านะคะ บริเวณใบหน้าเนี่ยผิวหนังของเราค่อนข้างบาง ชั้นกล้ามเนื้อใดๆต่างๆ ก็จะตื้นมากๆ การกัวซาบริเวณใบหน้าทำเพื่อเสริมความงามเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นห้ามเกิดรอยแดง รอยซา หรือรอยเขียวรอยช้ำหลังทำค่ะ ข้อที่สาม ให้สังเกตตัวเองหลังทำครั้งแรก ถ้าหลังทำไปแล้วเรารู้สึกว่าเออโอเค มีความกระชับผ่อนคลายสบายหน้าให้ทุกคนไปต่อค่ะ ถ้าหลังทำไปแล้วเราไม่ได้รู้สึกสบายหน้า หรือมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมากับหน้าของเราอย่างเช่น อาจจะมีผื่นเล็กๆขึ้นมา หรืออะไรแบบว่าหน้าเราอาจจะแพ้ง่าย เกิดการเสียดสีได้ง่าย ไม่เหมาะกับการกัวซานะคะ ให้หยุดทำค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ทาครีม oil หรือผลิตภัณฑ์นะคะ ลงบนผิวก่อน ทำที่บ้านทำกับตัวเอง ถ้าใครลองทำนะ ให้ทำในขณะลงสกินแคร์ เลือกสกินแคร์ที่เป็นกลุ่มมอยเจอไรเซอร์ค่ะ หรือว่าเป็น facial oil ที่นวดง่ายๆนะ การกัวซามันก็จะไปส่งเสริมนะคะ การไหลเวียนเลือด แล้วก็ทำให้สกินแคร์เนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดีนะคะ จับแผ่นกัวซาค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเบสิกสุดๆเลยนะ ที่ใช้กันที่ทุกคนเห็นนะ ด้านโค้งทุกคนเห็นไหม ด้านโค้งใช้มือไปจับแบบนี้ค่ะ อืม นิ้วโป้งก็จะจับแบบนี้ เห็นไหม จับให้แน่นก่อน จับแบบนี้ วิธีวางแผ่นกัวซาที่บริเวณผิวนะ มันจะมีแบบนี้ วางตรงๆลงไป วางตรงลงไปแบบนี้ เห็นไหม กดตรงลงไปเลย อย่างที่สองคือแนบขนาบไปกับผิว ก็คือแผ่นกัวซาขนาบแนบไปกับผิวแบบนี้ ถ้าเราเป็นมือใหม่ให้วางแนบขนาบไปกับผิวแบบนี้ จะได้เซฟน้ำหนัก แล้วก็ไม่ทำให้น้ำหนักที่ลงบนผิวเนี่ยมันเยอะจนเกินไปกัวซานะคะ จะเริ่มจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน เริ่มจากที่บริเวณ บริเวณคอ <laughs> ไล่ขึ้นไปจนถึงหน้าผากนะคะ จากคอค่ะ ใช้ตรงนี้นะ วางเห็นไหมคะ แนบไปกับผิวแล้วดันขึ้น หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ คอ สาม ดันเบาๆ สี่กดน้ำหนักเบาๆ ทุกคนเห็นน้ำหนักที่ส้มวางไหม เบาๆก่อน ถ้าเราทำแรกๆ ไม่ต้องหนักเลย กดลงไปประมาณนี้ กดลงไปประมาณนี้ เห็นไหม พอเนื้อมันยุบลงไปนิดเดียวอ่ะ ไม่ต้องกดลงไปจนถึงกระดูกนะคะ เบาๆ ประมาณนี้ นี่นะ ประมาณนี้นะ น้ำหนัก โอเค สิบครั้งค่ะ ดันขึ้น อืม แนบอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้อะ ดันขึ้นหนึ่งขยับมานิดนึงค่ะ ยังอยู่ที่คอนะ ขึ้น เงยคางนิดนึง หนึ่ง เห็นไหมคะ เบาๆ เวลาเรามาถึงตรงนี้สะบัดออกมานิดหน่อย อืม โอเค คอสองแนวนะ แนวที่หนึ่งและแนวที่สอง ต่อมาใต้คาง ก็คือบริเวณเหนียง ใต้คางนะ ตับแผ่นกัวซาเหมือนเดิม วางแนบ เห็นไหม แนบ แนบ วางแนบกับผิว เห็นไหมคะ บริเวณกึ่งกลาง ทำไปทีละข้างจะง่าย เอียงหน้าเล็กน้อย ลูดค่ะ หนึ่ง โกย สอง เห็นไหมคะ เห็นข้อศอกขึ้นไหม ทำแบบนี้ก็ได้ก็จะง่ายแบบนี้ โอเค แนวต่อมากรอบหน้านะคะ กรอบหน้าก็คือตรงนี้ นี่ ระวางแผ่นกัวซาก็จะเป็นแบบจากมุมปากไปจนถึงหน้าใบหูแบบนี้นะ มุมปากไปจนถึงหน้าใบหู เอียงข้างเล็กน้อยไป เบาๆ แนบ หนึ่ง สอง ต่อมาหน้าแก้มวางค่ะ ลูดปึ๊บยกขึ้น ลูดโค้งแล้วยกขึ้น หัดทำนะคะ ลูดโค้งแล้วยกขึ้นค่ะ ลูดโค้งไปที่ขมับตรงนี้ เห็นไหม เบาๆ ใต้ตาค่ะ ใช้ตรงด้านที่ยาวกว่า มันจะมีด้านสั้นกับด้านยาว ใช้ด้านยาวจับแบบนี้ วางแนบกับผิวแบบนี้ ลูดเบาๆ มือด้านหนึ่งยกคิ้วเราขึ้นอย่างนี้ ใต้ตาตรงนี้จะเปิดขึ้นทำให้เรากัวซาได้ง่ายนะ ลูดไปเวลาลูดนะคะ ใต้ตาลูดไป ลูดขึ้นไปจนถึงหางคิ้วอย่างนี้ เห็นไหม แล้วค่อยๆเอาออก เบาๆ มันจะช่วยเมนเทนผิวเราได้ดีมากค่ะ ทำให้ผิวเราเนี่ย smooth ขึ้นทุกคนหลังทำเลยนะ แล้วก็ช่วยทำให้ skincare ซึมลงสู่ผิวได้ดี ช่วยคงสภาพใบหน้าค่ะ ไม่ให้หน้าเราคล้อยง่ายนะคะ ใต้แนวคิ้วนะคะ ใช้ตรงนี้เหมือนเดิม กด วาง กดเบาๆ แล้วดันขึ้น กดนะ กดเบาๆ แล้วดัน ดันขึ้น ดัน ดันนะ กด เห็นไหม ดันขึ้นแล้วโค้ง เห็นไหมคะนี่คิ้วใครแบบตกๆอ่ะ ปวดหัวคิ้วเยอะๆ ลูดไปแนว ลูดไปตามแนวคิ้วค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม คิ้วมันจะดู คิ้วมันจะเหินขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ต่อมาขมับลูดขึ้นไปตรงๆค่ะ จับแผ่นกัวซาแบบนี้แนวขวางอย่างนี้เห็นไหม ทำไปพร้อมกันแล้ววางแบบนี้ อ่ะ วางหรือยังคะ วางแล้วรูดไปพร้อมๆกันตรงๆ ผ่านหางคิ้วขึ้นไปตรงถึงไหล่ผมตรงๆ หนึ่ง เห็นไหม สอง สาม สี่ ตีนกาตาตกค่ะ อันนี้ช่วยได้ ทำแบบว่าเมนเทนไปเรื่อยๆค่ะ ทำทุกวันได้ เบาๆ เบาๆนะ ที่ละสิบครั้งหรือห้าครั้งได้เลย ง่ายมากทุกคน เห็นไหมคะ มาหน้าผากนะคะ ก็ยังอยู่ท่าเดิมระหว่างที่บริเวณ เหนือคิ้วแล้วดันขึ้นไปตรงๆ ถึงไรผมนะคะ มองออกไหม หน้าผากแบ่งเป็นสามแนว คิ้วซ้ายขวา แล้วก็บริเวณกึ่งกลางค่ะ ระหว่างคิ้วไล่ขึ้นไปตรงๆ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ อืม นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งข้างเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยได้ทุกวันเลยค่ะเป็นการเมนเทนที่ดีแล้วทำง่ายใครที่ไม่เคยทำนะทำตามคลิปนี้แล้วทำไปทีละขั้นตอนทำได้เลยแล้วเอาไปใช้ได้ในทุกที่ทุกวันนะคะ แนะนำนะคะเอาเทคนิคนี้นะคะไปทำได้ทุกวันเลยเป็นการฝึกตัวเองไปด้วยต่อไปจะได้ทำคล่องๆนะแล้วก็เป็นการ maintain ผิวนะคะ maintain กล้ามเนื้อแบบเบาๆในทุกๆวันได้แบบง่ายๆรวมถึงเวลาที่คุณใช้ตอนที่คุณลงสกินแคร์ค่ะในขณะที่เรากัวซาไปด้วยลงสกินแคร์ไปด้วยก็จะทำให้สกินแคร์เนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดีด้วยนะคะทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเทคนิคนี้ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ทำแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันและพูดคุยกันด้านล่างวันนี้ส้มลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ